สนับสนุนโดย บ้านฟ้าเปียรมเลคแกรนเด ทางด่วนวงแหวนลำลูกกา บ้านหรูริมทะเลสาบบนทำเลแห่งอนาคต เริ่ม 4.5 ล้านบาท โทร 02 987 9380-3
ในยุคของสมัยราชวงศ์ถังทุกอย่างชัดเจน ไม่ว่าจะเป็นสีประจำชาติ ดอกไม้ประจำชาติ และอีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญอย่างยิ่งคือเรื่องของนักษัตร นับแต่โบราณมีสัตว์เทพประจำทิศ มังกรประจำทิศตะวันออก เสือประจำทิศตะวันตก เต่าหรือเรียกว่าเต่ามังกรประจำทิศเหนือ และทิศใต้ก็จะเป็นกระจิบกระจอกหรือนกทั้งหลายนั้นจะเป็นสัตว์เทพ ใครก็ตามที่เกิดแล้วอยู่ภายใต้อิทธิพลของสัตว์ทั้งสี่ถือว่าเป็นเหล่าเทพมาเกิดทั้งสิ้น ดังนั้นในยุคโบราณจึงเรียกว่ายุคพงศาวดารตำนานเทพ ในด้านดาราศาสตร์ชาวจีนถือว่า 12 เดือนเป็น1ปี เมื่อนับ 12 เดือนก็ต้องมีสัตว์ประจำเดือน มีสัตว์เทพเช่นเดียวกัน ก็นับชวดเป็น1แล้วก็ต่อมาอย่างที่เรารู้จักกัน ในจำนวนสัตว์ทั้ง 12 ระยะแรกก็ถือว่าเป็นความจำที่จะบอกว่าใครเกิดปีใดเท่านั้น แต่ต่อมามีการเสี่ยงทาย ก็เกิดการพยากรณ์ขึ้นมาตามปีนักษัตรที่เด็กๆเหล่านั้นเกิด เช่นเกิดปีชวดจะมีลักษณะอย่างไร เกิดปีแพะมีลักษณะอย่างไร ดังที่เรารู้กันว่า หากว่าเราจะเรียนรู้เรื่องโงเ่เฮงก็เรียนรู้เรื่อง 12 นักษัตรนี้ด้วย ใน 12 นักษัตรชาวจีนยังแบ่งซอยละเอียดอีกว่า ในโลกนี้มี 5 ธาตุ แม้แต่นักษัตรเองก็มี 5 ธาตุเช่นเดียวกัน เช่นเกิดปีหนูก็จะมีทั้งหนูไม้ ไฟ น้ำ ดินและทอง เป็น 5 ธาตุ เมื่อรวมกัน 12 คูณ 5 ก็เป็น 60 นี่คือความละเอียดในการที่จะมาใช้ในหลักพยากรณ์ในเรื่องของการเกิดปี เดือน วัน และก็ยาม ที่เราเรียกว่าดวงของจีนนั่นเอง เกิดขึ้นอย่างละเอียดถี่ถ้วนในสมัยราชวงศ์ถังนี่แหละค่ะ เพราะก่อนหน้านั้นจะมีการพยากรณ์จากกระดองเต่าบ้าง จากปีของสัตว์เทพบ้าง หรือจากการเสี่ยงทาย แต่ว่าที่แยกแยะละเอียดในด้านดาราศาสตร์ นับว่าราชวงศ์ถังเจริญที่สุด แม้ว่าในปลายฮั่นยังมีการเชื่อถือในเรื่องของการดูดาว ก็ยังไม่ได้มีการจดบันทึก ต่อมาในสมัยต้นราชวงศ์ถังลีจิ้งบันทึกตามหลักพิชัยสงคราม ได้บันทึกในเรื่องของดาราศาสตร์ไว้ด้วย และท้ายที่สุดดาราศาสตร์ก็ซอยแยกละเอียดออกไปอีกแขนงหนึ่ง เป็นในเรื่องของศาสตร์พยากรณ์ ก็คือ 12 นักษัตร 5 ธาตุ เพราะฉะนั้นในเรื่องของธาตุจึงเป็นการบอกอุปนิสัยของคน ยิ่งแยกเป็นปีเดือนวันยาม ก็จะทำให้รู้ว่าเด็กที่เกิดในเวลานั้น เดือนนั้น ปีนั้น ยามนั้น มีธาตุอะไรในตัวมากที่สุด แล้วก็ตั้งชื่อเพื่อความสมดุลและความอุดมสมบูรณ์ความเจริญในชีวิต ดังนั้นเวลาการผูกดวงจีนเราก็ยังคิดว่า ดวงจีนเนี่ยใช้ยาม ยามหนึ่งมีประมาณ 2 ชั่วโมง แต่ว่าดวงไทยนี้เราแยกกันเป็นนาทีนะคะ แต่อย่าลืมว่าดวงจีนนั้นมีทั้งปี มีทั้งเดือน มีทั้งวัน แล้วก็ยาม แล้วสามารถแยกธาตุออกมา แล้วก็ตั้งชื่อออกมาเป็นธาตุได้อีกด้วย นี่คือความละเอียดถี่ถ้วน และเป็นการพยากรณ์ที่แม่นยำที่สุดในการคัดเลือกคนที่จะวางตำแหน่งหน้าที่ให้เหมาะสม โดยเฉพาะอย่างยิ่งในการเลือกแม่ทัพค่ะ